สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ เชิญชวนท่านผู้ชม ชมรายการคุยรอบดึกก่อนนอนกับโชคดีดอน ยูทูบ สิบสาม พฤษภาคม หกสี่ คืนนี้ สี่ทุ่มเป็นต้นไป มาชมมาฟังคลิปครับสำหรับท่านผู้ชมที่นอนดึกครับ คืนนี้ในคลิปนอกจากจะมีการคุยไปเรื่อยๆทุกเรื่อง ที่อยากจะคุยให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ยังจะมีการเปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังอย่างน้อยสองเพลงครับเหมือนกันกับใจการจัดรายการวิทยุไปเลย สองเพลงที่ท่านจะได้ชมในคลิป คืนวันนี้นะครับรับรองว่าท่านไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนอย่าลืมอย่าพลาดครับ สิบสาม พฤษภาคม หกสี่ คืนนี้ สี่ทุ่มเจอกันครับ สวัสดีครับ